อ้าว สวัสดีพี่น้องป้องกกป้องไป <coughs> โอ้ย เสียงบ่ดีไป เป็นไข้สองมื้อแล้ว <coughs> อาการยังบ่ดีปานใด เอ้า มาเยี่ยมชม <coughs> สวนหลังบ้าน นี่พริก บักพริกบักเขือนี่แหละ แดงจึ่งขึ่ง เห็นบ่พี่ สุกคาเคีย กล้วย <coughs> บักกล้วย บักกล้วย สุกคาเคีย เลี้ยงอายาเลย สุกคาเคียเขาเอิ้น ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งสุกคาเครือ บ่ตัดดอก <coughs> ค่อยมาเก็บกินเอา <coughs> โอ้ย <coughs> อาการไอยังบ่หายอยู่ <coughs> โอ้ย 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 จั่งใดวะ <coughs> อากาศเปลี่ยน ดูแลสุขภาพ ไปฉีดยาวันนี้ ได้ลุกได้ <coughs> สองมื้อลุกก็ได้ เอ้า ขอบคุณ เอฟซี อ้ายส้มไหมไทย แฮงแฮงเซาทุกๆ คน เอา ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนเด้อน้องเอ้ย สวัสดีครับ